ก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผม ก็ค่ำคืนนี้ก็จะมา เล่นห้องลีกในแผนที่ แผนที่สวนสนุกกับน้องน้องอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกันนะครับ ว่าน้องเขาชื่ออะไร เอาเป็นว่าเซตที่ผมจะใช้ก็จะมี นี่แหละกันนะ โอเคปะล่ะ โอเคอยู่แล้วมั้ง คงไม่มีอะไรแย่ไปยิ่งกว่านี้แล้วใช่ไหม ตัวละครที่จะใช้นะครับ ก็จะเป็น เอาเป็น ตัวนี้ดีป่ะ ตัวนี้ก็ดีอยู่นะ แต่บินด่วนไปเพื่อความชัวร์ครับ โอเคครับผม ไปลุยกันเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าหากเพชรน้อยเกินไปนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้มีเพชรเยอะขนาดนั้น ผมมีเพชรมันก็ไปสุ่มนะครับ ผมไม่ได้เล่นห้องเพชรมากเท่าไหร่ช่วงนี้ ก็เล่นห้องเพชรแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะ พูดอะไรให้มันงงๆใช่ไหมนะครับ ไปลุยกันเลย ฝนตกไหมครับ ผมถามหน่อย ที่นี่ฝนตกมากเลยนะครับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โกจี้ที่อะไรมาเนี่ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คนแรกเว้ย คนแรกเว้ย ทีมเราคนแรกเว้ย 70 ตลาดนางฟ้าด้วย จะเบิ้ลสี่ทำไมจ๊ะ แหม แกล้งออโต้ปะเนี่ย โคอี้เนี่ย เพียโคยเนี่ย ไม่แกล้งเว้ย แกล้งแล้ว แกล้งแล้ว จังหวะนี้แกล้งแล้ว ถอยดิ เฮ้ย เราใครตาลิบิน ถ้าเขาเบิ้ล10เบิ้ล4ได้ก็น่ากลัวอยู่นะครับ ทำเป็นเล่นไป แม่มีการชะลอครับผม มีการรอคู่ต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับ แหม ช่างประเสริฐเหลือจริง 4หรืออะไรเปล่า โอเคครับผม ผมจะเลงเบิ้ล6 8 แล้วก็10บินด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าทำได้นะ นั่นไง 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 เขาไปบินละ เน็ตเขาหรือเน็ตผมมาที่ช้า <laughs> ผมอยากจะรู้เนี่ย6ไป ดับเบิล10ว่ะ บินด่วนอีกรอบนึง บินด่วนไม่ออกเหรอ มันทับกันปะวะ เฮ้ย มันทับกันเหรอวะ ไอ้นี่ผมไม่รู้มาก่อนนะว่ามันทับกัน โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเฮเลนแล้วกัน ตัวนี้ไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่ ผมดูแล้ว เอ้ย เฮ้ย line เกมเศรษฐี FC ก็มาวะ ไปคอมเมนต์ในช่อง เขาตอบคอมเมนต์มานะครับ
แล้วที่ที่ต้องการเลย
โตผมไม่ต้องกลัวครับผม แท็กซี่มึงไปไหน แท็กซี่มึงไปไหนวะ
12
อีเวนต์นี้เคมจีอวยควย GM เอาเป็นว่าผมถอยหลุดแล้วแหละครับผมเริ่มจะถอยหลุดแล้วผมไม่น่าตัวนี้มาเลยนะความจริงอ่ะ โอเคครับผมขอให้เขาเบิ้ล อะไรดีเบิ้ล12ก็ได้นะความจริงอ่ะ โอเคได้อยู่นะทำไมเล่นไป ต้องเปลี่ยนไอ้นี่เป็นเบิ้ลบินครับผมถึงจะเฟี้ยว ผมพูดตรงๆเลยนะมันต้องเปลี่ยนเป็นเบิ้ลบินนะ อุบ้ามาต้องมาตัดไว้อะ
ที่ถูกแปลของฉันแล้ว
เบิ้ล12ไปลูกรักโอเคครับผมไม่มีปัญหาอะไรกับเบิ้ล12มากมาย
12
ไม่มีปัญหาอะไรกับ double 12มากมายนะครับ เบิ้ล2ไปได้ไหมเบิ้ล4ก็ได้10เลยเหรอใจเย็นดิเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ยใจเย็น ผมจัดเซตผิดนะครับผมพลาดเองเบิ้ล2ดูสิ โอเคครับขาเอา8นะครับ โอ้แปนออกอีกโคอี้เอ้ยแปนออกทำไม
อย่าเอาพื้นที่ฉันไป
ผมจะเล็ง double 12แล้วกันครับ <laughs> เอมินมาวะเอมินก็มาครับผมงานนี้ ผมจะเล็งเบิ้ล12ครับผม โอเคได้อยู่ครับ
12
ตัวนี้มันกดคุกกี้แล้วมันจะแม่นนะครับผมก็เลยใช้นะครับ
ฉันแล้ว
เบิ้ล12อีกที่
ไม่นะ
โอเคครับผม ก็จบไปนะครับโคอิมก็ไม่ได้ว่าจะการอะไรทุกครั้งใช่ไหมนะครับ เอาเป็นว่าผมเปลี่ยนเซตก่อนแป๊บนึงไอ้บ้า ไอ้บางข้างรวย มาทำแมวอะไรนะฮะ งั้นผมเอาไอ้นี่ไปดีกว่าครับเอาเบิ้ลบินไปดีกว่า การลงคุกด้วย โอเคครับผมเซตก็ประมาณนี้เลยนะครับที่ผมจะใช้ ไปลุยต่อครับผมเอาสัก วันนี้ผมอัดมา6นาทีใช่ไหมเอาสัก20นาทีแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อัดแค่20นาทีพอนะครับ ขอเจอไก่เจอไก่เจอไก่
มาดูกันว่าใคร
โอ้โห ไหวเหรอ เอาเรื่องไหมล่ะ โอ้โหโคตรกุ้มใจเลยเจอแบบนี้ โอ้เขาฉลาดนะเนี่ยเบิ้ล10เนี่ย ผมว่าเขาฉลาดกว่าเบิ้ล6นะครับเบิ้ล6มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่4บ้าไปแล้ว
ตามฉันแล้ว 6
เบอร์12โอ้โหแม่งไม่ช่วยกูเลยวะ ไม่ช่วยการทำหากินเลยเว้ย ส่วนมากเล่นลีกนะครับผมว่าลุยเดียวจะเฟี้ยวกว่าเยอะ
12
เขามีเบิ้ลอยู่ทีมผมก็ไม่มีเบิ้ลบินครับ
6
บ้ามาโคอี้ ในความคิดผมนะครับเขาก็จะต้องเบิ้ล4ใช่ไหมนะครับ
3
บ้าทำเมืองจบด้วยเบิ้ล12
ตามฉันแล้ว
ไงดีวะ เบิ้ล12โอ้เบิ้ล12ก็ไม่ออกจังหวะนี้
เสียง
เขาต้องเบิ้ล12นะครับรอบเนี้ยมาตรงนี้แล้วเขาก็มา5ใช่ปะ แต่มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดไง ผมจะเล็งเบิ้ล2แล้วกันนะครับแล้วก็มาตรงนี้เบิ้ล2เบิ้ล2ทีติดคุกไม่ใช่ละ น่ากลัวครับผมตัวเขาก็น่ากลัวเหมือนกัน ผมก็คิดไม่ตรงกันว่าจะทำไงดีเขาเบิ้ล2ได้นะครับไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขา นั่นไง
ตามฉันแล้ว
11ไปได้ไหม ถ้าได้นี่ก็ถือว่าโอเคนะทำไปเล่นไป
ไม่นะ พื้นที่แล้ว สร้างเครื่อง ที่ต้องการเลย
เทคได้ปะ
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
เบอร์12
6
บ้าไปแล้ว เทคไม่ได้ครับผม เทคไม่ได้ครับ
12
นั่นไงว่าแล้ว ไม่เป็นไรครับผมอย่าไปเครียด
12
skill เขานี่แม่งออกดีไว้เฮ้ย
10
เอาแล้วผมชีวิตนี้ผมจะไปไหนต่อเนี่ย
คุกกี้ของ
ผมเล็งเบิ้ล12เล็งเบิ้ล12ใช่ไหมเล็งเบิ้ล12เบิ้ล12นั่นไงโล่ออกอีกแล้ว
6 10ฉันแล้ว
เบอร์12ไป โอเคครับผมไม่มีปัญหาอะไรกับเบอร์12มากมายนัก
12
เบอร์2ไปได้ไหม
6
เอ้ยไม่ได้เว้ย <laughs> มันบอกว่าไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้จะทำไง
2
แม่เกมนี้แพ้เขาไปเฉย
นี่เก่งนะนิดเดียว
ก็อย่างว่าบัฟโคอี้มันโกงใช่ไหมครับ ถ้าทางจะหมดยุคแล้วล่ะครับงั้นผมไปลุยคนเดียวแล้วกันครับ ผมขอลุยคนเดียวสบายใจนิดนึงครับ <laughs> สบายใจนิดหน่อยครับ ก็บัฟมันโกงจริงครับโคอี้ ผมไปลุยคนเดียวเลยแล้วกันนะ ประมาณสักอัดคลิปสักประมาณนั่นแหละประมาณ
มาดูกันว่า
โอเคเห็นปะเราเล่นคนเดียวก็จะเจอพวกนี้ครับ คนเดียวไหวครับถ้าเกิดว่าจะเอาลีดชั้นสูงๆคนเดียวไหวครับถ้าไปหลายคนผมว่าไม่ไหว เบอร์6ไปได้ไหม เบอร์8ไม่เป็นไร
8
เนี่ยเวลาเล่น ลีกนะครับผมแนะนำให้เล่นคนเดียวนะผมไม่แนะนำให้เล่นทีมนะผมว่ามันไม่เฟี้ยว จริงๆผมว่ามันไม่เฟี้ยวอย่างมากเลย ถ้าจะเอาลีกชั้นสูงๆนะครับ อย่างผมเล่นคนเดียวเงี้ยผมก็โอกาสชนะก็สูงกันละสูงนะครับสำหรับเจอตัวพวกนี้ก็ถือว่าสูงกันละ ผมจะเล็งเบิ้ล12 12แล้วก็12ติดคุกไม่ใช่นะครับ <laughs> 12เรียบร้อยครับผมไม่มีปัญหาอะไรกับ12มากมาย เบิ้ล12ไม่ได้ ได้8แทน งานนี้ผมต้องไปตัดมึงเขาก่อนนะครับเพราะว่า ก็ตัวนี้มันก็อันตราย <laughs> แต่ทำไมได้10เฮ้ย ใจเย็นเฮ้ย แปนออกแล้วเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องไหมล่ะ What the fuck you know I am อุ้ย ไอ้บ้าได้ดีซะงั้น อ้าวเอาเข้าไป <laughs> 80วัดไป <coughs> 6เฉยวะเอาเรื่องไหมล่ะ เขาต้องมาตัดเราได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีปัญหาการตัดมากมายนะ อย่าซีเรียสนะเกมนี้สบายๆก็เจอตัวไก่แล้วนะ บินมาทำไมแปลนไม่ออกล่ะ แปลนไม่ออกงี้พี่ก็ชนะได้สิเนี่ย <laughs> แหมก็เจอกับตัวพวกนี้แหละเบิ้ล2ไปเบิ้ล2ไป3ขอ2ให้3ครับที่นี่ที่เดียวปะล่ะ เอาปะล่ะ you know but the fuck I am sorry you now
ว้าวชนะแล้ว
โอเคครับผม ผมขอ11ครับรอบนี้ ไอ้บ้าขอ11ให้10อ่ะ โอเคครับผม เฮ้ยเฮ้ยมึงแย่งอะไรกูนี่ว่ะไอ้บ้าเอ้ย
ที่ถูก
เบิ้ล2ไปมีปัญหากับเบิ้ล2เล็กน้อยครับผมคนอย่างผมนี่มีปัญหาเบิ้ล2มากเลยขอบอก เป็นโรคจิตอะที่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่อะเบิ้ล2กับผม ถ้าเกมยาวเราแพ้เขานะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไป เกมยาวเราแพ้เขาผมน่าจะปิดแจ้งเตือนนะวะ เบิ้ล12ไป เฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิ ขอ12ให้3นี่มันเอาจริงดิ เกมนี้เริ่มยาวแล้วครับ3แล้วกันเบิ้ล4ไหมเบิ้ล6ว่ะ เบิ้ล6เลยเหรอวะใจเย็นดิ ไปเบิ้ล12ได้ไหมลูกรัก9อ่ะ เด้งหน่อยจ้า โอเคจ้า
2
เด้งหน่อยจ้า เอาเลยจ้าทำอะไรเชิญเลยจ้า เอาเลยจ้าเต็มที่เลยจ้า <laughs> ไม่ไหวจริงๆเว้ยเฮ้ย12ไป
12
เบิ้ล2ได้ไหมโอเคไม่น่าเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหม ก็เจอตัวพวกนี้ก็สบายๆชิวๆอยู่นะครับอย่าไป มันก็ไม่ซีเรียสเลยนะครับสำหรับเจอตัวพวกนี้ ไป เอาอีกสัก2เกมแล้วกันนะ อัดคลิปให้พอดูเป็นสังเขปแล้วกันนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นั่นไง
เย้ฉันเลือกเป็นคนแรกพร้อมแข่งเลย
เสี่ยวผมเสี่ยวอย่างเดียวแหละก็คือติดคุกก็ double 8เนี่ยแหละผมกลัวตรงนี้แหละ พอกันครับผม กะเบิ้ล6แต่ว่าพอกันนะครับ ใช่เลย6ไป10เฉย ไม่เป็นไรนี่ว่า
เสียง
เบิ้ล12มานี่จบได้นะครับ ตรงไหนเอาตรงไหนมาจบผมถามนะ <laughs> ตรงไหนมาจบ ผมนี่บ้าบอคอแตกนะเนี่ย
ตาฉันละ
เบิ้ล 12ไปไม่มีปัญหาใช่ไหม
6
เอาจริงดิเฮ้ย เอาจริงดิขอเบิ้ล12ให้6ว่ะไอ้บ้า เขามีเบิ้ลบินปะเขามีไม่มีเบิ้ลบินนะครับ ไม่มีเบิ้ลบินเขาไม่มีเบิ้ลบินก็สบายเราอยู่นะครับ ผมจะเล็งตรงนี้ก่อนละกัน กันเกาะไว้ก่อนเลยนะเพื่อความไม่ประมาท ก้าวไป ขอบินด่วนได้ไหม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการเลย
แท็กซี่ไม่ออกอีกทีนะครับเขาต้องสี่เพื่อการเราแล้วนะครับจังหวะนี้ เอาทำไมเบิ้ล2ล่ะ หมวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าทอยแม่นป่ะนะครับ นั่นไงไม่แม่น <laughs> คงจะแม่นแล้วแหละ <laughs> คงจะแม่นแล้วแหละนะ เบิ้ล2ไปโอเคครับไม่มีปัญหากับเบิ้ล2ที่ผมเคยบอกกล่าวไว้เมื่อหลายคลิปก่อนโอ้โหเอาวะ
สุดที่แล้ว
ตัดแม่งให้หมดครับผมจังหวะนี้ โทษฐานมันไส้ <coughs> แท็กซี่ไม่ออกครับแท็กซี่ช่วงนี้เป็นอะไรที่ บินไหม ไม่มีอะไรก็ทำลายเมืองเราได้เราไม่ว่าอะไรนายจะทำเธอจะทำลายนายทำอะไรเอ้ยไม่ใช่ดิ เบิ้ล12ไปครับผมไม่มีปัญหากับ double 12อยู่แล้วคนอย่างผม ผมพูดจากใจนะครับผมไม่มีปัญหากับ double 12เลยครับ double ไอ้กล่องไอ้ตัวบินนี่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ถือว่ามีนะครับเอาไว้สำหรับใช้ในการเวลาเบิ้ล3ครั้งแบบนี้ครับผม แล้วมันก็จะเชิญเราไปเที่ยวรอบโลกแล้วบินด้วยเราก็ไม่ออกเขาต้องมาตัดข้างหน้าเลยนะครับถ้าเขาไม่ตัดนี่เราจบเกมได้ครับ อ๋อเขามาตัดตรงนี้เหรอครับเลือกที่มาตัดตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ก็แล้วแต่เขาเลยนะ โอเคครับผมแปลนเขาไม่ออกนะครับทำให้เรากระทำชำเราได้ง่ายขึ้น เขาบินอยู่นะครับ ผมก็มายึดนี่ก่อนนี่ครับ เพื่อความเจริญเพื่อความหน้าตาดีนะครับ เขาต้องมาซื้อตรงนี้ใช่ไหมครับ นั่นไงกะแล้ว บินอีกแล้วครับ ผมจะเอา6กันแล้วกันครับ โอเคครับผมเขาประมาทเราไปหน่อย เขาต้องไปซื้อตรงนี้นะครับ <coughs> ไม่ซื้อว่ะ เบิ้ล10ได้ไหมลูกพ่อเบิ้ล10แบบหล่อๆสิ <coughs> ขอ10ครับไม่ได้ขอ5แต่ก็ไม่เป็นไรนะ นั่นไง นั่นไง ผมก็อยากเอาตัวนี้มาเล่นกันนะความจริงอ่ะ ผมขอ7แล้วกันครับโอเคครับผมไม่มีปัญหากับ7อยู่แล้วคนอย่างผม ตัดให้หมดครับอย่าให้เหลือเมืองนี้เท่าไหร่12ล้านพอครับ ถ้าแปลนไม่ออกจบนะครับ แปลนไม่ค่อยออกครับแปลนเขาถือว่าเกมอวยเราอยู่นะครับที่แปลนเขาไม่ออกเลย ไม่ค่อยออกครับแต่ออกบ้างแต่เล็กน้อยนะครับ ผมจะทอยสดเอา10แล้วกัน ไม่มีปัญหาครับผมคนอย่างผมไม่มีปัญหากับเลข10อยู่แล้วเลขที่ผมมีปัญหาคือเลข6เลข5เลข8ไม่มีปัญหานะ ผมจะเล็งเบื้อง2ใช้คู่คี่แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่า เขาจะเอาล้มละลาย <laughs> เราล้มละลายจริงๆแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะดูเกมกันนะกันนะครับแล้วกันนะครับพูดติดขัดเลยแหม ผมบอกตรงครับผมได้ลีก15เพราะแผนที่นี่แหละครับ เฮ้ยใจเย็นดีเดี๋ยวเพิ่งเบิ้ลบ่อยๆดิเบิ้ลบ่อยๆติดคุกนะครับ อย่าบินนั่นแหละเรียบร้อย เฮ้ยติดคุกไปสิ เบิ้ล2จัดไปครับผม3อีกรอบ3แบบงงๆนะครับ เอาอีกสักเกมแล้วกันนะครับเป็นของแถม ผมก็ไม่มีกระจิกกระใจเล่นแล้วล่ะอีเวนต์นี้ก็จนกันเป็นระนาว จับคู่ช้าเกินไปนะบางทีอะ จับคู่ช้าเกินไปนะครับ ขอใครก็ได้ครับผม ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้ก่อน
น่าจะมีแปลกๆนะครับดูจะ รูปทรงแล้ว นั่นไง เครื่องรางระดับนี้เป็นเครื่องรางแบบว่า ระดับต้นนะครับเครื่องรางระดับเริ่มต้นนะครับ ผมเกลียดลูกเต่าม้าว่ะไอ้ลูกเต่าลาแม่ง เอาว่าผมต้องเบิ้ล10เบิ้ล4แล้วก็10นะครับ
ฉันแล้ว
ขออย่างเดียวละ <laughs> อย่าเบิ้ลได้ปะ4
สอง
นั่นไงกูว่าแล้ว
ฉันแล้ว
เอาจริงเด้ มึงเอาจริงเหรอเนี่ยพวก เอ้ยทำอะไรปรึกษาก่อนดิเฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องทอยพลาดไอ้สัตว์ เรื่องเบิ้ล2ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเบิ้ล2ได้อยู่ ไม่กันเกาะด้วยจังหวะนี้เอาเด้เอาเด้
สอง
เอาเด้เก่าเวลาเบิ้ล12ไป โอเคครับผมเบิ้ลออก โอเคครับผม เขาต้องการ10นะครับถ้าเขาไม่การ10นี่อยู่ยาก เขาไม่กันเขาเลือกที่จะไม่การ10นะครับ บริจาคเมือง <laughs> ขอบคุณ เขากัน เบิ้ล2ไปอีกทีได้ไหม
สอง
เอา 7-8 วัดไปนะครับ เยี่ยมครับผม ส่งให้เขาหน่อย การวางเมืองสำหรับตัวนี้ก็เป็นที่สำคัญกันนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปสะสมคริสตัลของวันนี้ผมขอตัวบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าหากชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ชอบคลิปก็กดถูกใจแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามข้างล่างด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ผมจนมากเลย <laughs> เหี้ยดิวเซอร์เกมเมอร์ทีวีก็มาครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวบายไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย